การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูป่าเนาะครับ
เอียงตับ
หมูป่าถือว่าเป็นสัตว์ที่ขยายพันธุ์ได้ง่าย และเมื่อแม่พันธุ์ยิ่งมีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งออกลูกดกคือกันนะครับ เราจึงจะต้องมีการเลือกลักษณะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี มีความแข็งแรง สมบูรณ์นะครับ ทนทานต่อสภาพอากาศได้ดี บ่มีลักษณะของการเกิดโรคนะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี และลดความเสี่ยงที่จะนำโรคติดต่อมายังลูกภายหลังได้นะครับ ซึ่งคนที่เลี้ยงสามารถที่จะเลือกสายพันธุ์หมูป่าได้ตามความต้องการนะครับ ว่าเราจะใช้สายพันธุ์หน้ายาว หรือเราจะใช้สายพันธุ์หน้าสั้นนะครับ สำหรับลักษณะพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ของหมูป่าที่ดีนะครับ เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยครับนะแค่แค่บ่กี่ข้อเองนะครับ สามารถลองสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องว่าเราสิมีลักษณะแบบใดนะครับ ลักษณะแบบแรกก็คือ รูปร่างสูงโปร่งนะครับ มีรูปร่างใหญ่นะสูงโปร่งนะครับ สูงโปร่ง ลักษณะของหมูป่าก็จะมีสูงโปร่งขาเลี้ยวเล็กนะลักษณะของพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับสองก็คือสันหลังตรงและยาวขนานพื้น สันหลังตรงนะครับยาวขนานกับพื้น เวลาเรามองไปสิเห็นลักษณะของของการยืนนี่มันสิขนานกับพื้นนะครับข้อที่สามก็คือว่าส่วนไหล่หน้าจะต้องหนาและกว้างนะครับคล้ายๆถ้าถ้าถ้าลักษณะของหมูป่าพ่อแม่พันธุ์ก็สิข้างหน้านะครับไหล่หน้ามันสิกว้างนะครับ มันสิกว้างกับหนานะครับ มันก็เป็นลักษณะของพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับส่วนที่สี่ก็คือว่ามีสะโพกกว้างนะจากไหล่หน้ากว้างแล้วนะครับไหล่หน้าไหล่หน้านี่จะกว้างก็ก็ข้างข้างหลัง ทีนี้มาเบิ่งสะโพกนะสะโพกก็สิกว้างคือกันนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่ที่คนส่วนใหญ่นะครับ คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหมูป่าก็จะมีการคัดอยู่สี่ลักษณะนะครับสี่ลักษณะคือกันนะรูปร่างสูงโปร่งหรือมีรูปร่างใหญ่นะสันหลังตรงแล้วก็ยาวขนานกับพื้นนะครับ ส่วนไหล่หน้าจะต้องหนาและกว้าง และสุดท้ายก็จะมีเขาเรียกว่าสะโพกสิกว้างนะก็จะทำให้หมูป่านั้นมีลักษณะของการสร้างพันธุกรรมนะครับ รุ่นสู่รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นสู่รุ่นได้ดีกว่าเก่านะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ อี พี หน้าสิมีมาให้ชมเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ